สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเบเบดกันนะครับ นี่นะครับ ตัวที่ผมใช้เป็น Phoenix Wing บิดอันนี้แล้วก็ตูดอันนี้นะครับโอเคเต่าคะนองครับ มา three two one go โอ้โหเต่าคะนองดีดออกเลย โอเคนะครับ ฝั่งเต่าคะนองได้ไป2คะแนนนะครับ three two one go โอเคนะครับ Phoenix Wing ได้1คะแนน โอเคนะครับ จากรอบเมื่อกี้ก็กลายเป็น 2-1 นะครับ มารอบที่3นะครับ three two one go โอเคนะครับ จากเมื่อกี้รอบที่3นะครับ ก็กลายเป็น 2-3 นะครับ คะแนนนะครับ three two one go Phoenix Wing ชนะนะครับ และนี่ก็คือแชมป์ของเรานะครับ Phoenix Wing เจอกันต่อคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย